แนวทาง skinny fat นะครับหรือว่าคนที่ว่าเขาเรียกว่าผอมลงพุงนะครับ ก็แนวทางมันจะเป็นลักษณะไหนคุณเห็นไหมคนที่เขาไป train กันในยิมอ่ะก็เขาก็จะเอาผลงานมาโชว์นะครับ2 เดือนจริงไหม3 เดือนจริงไหมคือเนี่ยครับมันก็ได้ประมาณนี้ผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหม น้องเข้ามาก็คือพุงป่องๆครับไม่มีกล้ามเนื้อนี่ฝึกกัน2 เดือนนะครับนี่ครับก็จะเริ่มดูเป็นทรงนะเห็นไหมครับไขมันก็เริ่มลดซิกแพคก็ลางๆแล้วเห็นไหมครับ ก็มันทำได้ครับมันไม่ได้เป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยที่เขาทำกันนะคุณจะไปเห็นนะครับบางคนเขาที่เขา train ดารากันนะ คือต้องบอกก่อนว่าก็คือเขาฝึกกันจริงจังนะครับแล้วก็เขาก็คือโค้ชเขา คือถ้าคุณมีเงินนะ2-3 หมื่นนะถ้าคุณรวยคุณไป train เลยผมบอกเลย <laughs> แต่นี่เราคนธรรมดาครับก็เราก็บอกก็คือเพื่อนๆกันว่าแนวทางนะคนที่ว่าเป็น skinny fat นะครับมันก็จะเป็นหุ่นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมผอมมีพุงนะครับก็หุ่นจะลักษณะเดียวกับก็คือน้องที่ผม train มารุ่นแรกแล้วก็แอดมินเสือนะครับส่วนแอดมินหนุ่มเหนือเขาจะย้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเคสนี้ไปก่อนนะครับก็หุ่นเหมือนกับผมนะครับเนี่ยครับหุ่นทรงเดียวกันเลยครับ ซึ่งคนที่ว่าผอมลงพุงนะครับเป็น skinny fat นะครับส่วนมากเขาจะเข้าใจผิดนะครับว่าเขาจะต้องลดไขมันนะครับ มีเยอะนะครับบางคนก็หุ่นทรงแบบนี้ครับผอมลงพุงมีพุงหมาน้อยก็ไปตะบี้ตะวันไป cardio วิ่งไปเป็นสายวิ่งนะครับทั้งที่เป้าหมายตัวเอง ต้องการก็คือลดไขมันนะครับ ก็คือ เป้าหมายคุณจะต้อง สร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ลดไขมันในเวลาเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าทำ body recomposition นะครับไม่ใช่ไปคุณก็คือมีพุงหมาน้อยไปตะบี้ตะบันไปวิ่งมาราธอนผมบอกเลยไปกันใหญ่เลยครับไขมันก็ยิ่งก็คือเยอะไปกันใหญ่เลยครับเมื่อคุณไม่มีหมดกล้ามเนื้อไปเผาผลาญนะครับแล้วแนวทางแบบนี้เขาคือมันจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาเพื่อให้ระบบเผาผลาญนะครับ มันดีมากกว่าเดิมมีเตาเผาพลังงานมากกว่าเดิมก็คุณก็จะกินได้แบบมีความสุข enjoy นะครับส่วนวิธีการฝึกการกินแบบนี้ครับเขาจะให้ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับในท่า compound exercise อกหลังขานะครับ อกหลังขา ก็ใน1 สัปดาห์ครับคุณจะวางโปรแกรมก็คืออาจจะ วันจันทร์นะครับฝึกอก วันอังคารก็คือพักก็ได้วันพุธ ก็คืออาจจะ หรืออังคารก็คืออาจจะฝึกท้องวันพุธก็คือฝึกหลัง วันพฤหัสอาจ จะก็คือคดีอาจจะ พักหรือว่าจะฝึกขาก็ได้วันศุกร์อาจจะฝึกขาก็ได้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พักอะไรประมาณนี้ครับ ให้มันกล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้มันพักแบบก็คือให้มัน1 ครั้งต่อสัปดาห์คุณ จะตั้งโปรแกรมยังไงก็ได้ครับมันไม่มีถูกไม่ผิดครับแต่เดี๋ยวมันมี detail การฝึกนะครับ1 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ คือ detail การฝึกก็คุณต้องไปเรียนรู้นะครับมี1วันมีท่าฝึกอะไรบ้างก็คือความแข็งแรงร่างกายเราอยู่เลเวลไหนอะไรแบบนี้ครับก็คืออยากจะต้องไปเนี่ยครับแล้วก็น้องเขานะครับ คนที่ว่าเป็น skinny fat นะครับผอมลงพุงนะครับ ก็คือ ร่างกายนะครับ หลายคนไม่รู้ถ้าคุณรู้แล้วคุณจะฝึก weight แบบจริงจังคุณจะเล่นกล้ามแบบจริงจังมาก ร่างกายมันเขาเรียกว่ามันไวต่ออินซูลินนะครับ insulin sensitivity ครับก็คือคนที่ว่าเป็นหุ่นเป็นผอมลงพุง skinny fat อ่ะ ถ้า ก็คือร่างกายมันกินอะไรเข้าไปก็มันไม่เหมือนกับคนที่ว่าคนอ้วนมากๆกินอะไรเข้าไปร่างกายมันจะดื้อต่ออินซูลินนะครับมันจะอ้วนง่าย คือ หุ่นลักษณะเนี่ยถ้าเขารู้ว่าก็คือถ้าเขาบอกเขาฝึกกล้ามจริงจังนะครับฝึกกล้ามจน fail อ่ะทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อแบบจริงจังอ่ะฝึกแบบก็คือแบบจะถวายชีวิตหนึ่งวันนะครับแล้วเขาไปกินสารอาหารขึ้นมาครับก็คือสารอาหารมันจะไวต่ออินซูลินครับมันจะเข้าไปเก็บมวลกล้ามก็คือมันจะเข้าไปก็คือเขาเรียกว่า มันเก็บก็คือสารอาหารที่กินมันจะเข้าไปเก็บ ที่มวลกล้ามเนื้อครับทำให้คนคนนั้นนะครับ ผอมไวแล้วก็สร้างกล้ามได้ไวมากๆครับก็คือนี่แนวทาง skinny fat ซึ่ง ผมเป็นอะไรที่แบบถ้าคุณหุ่นมาลักษณะนี้ผมช่ำชองมากเลยครับ แล้วทีนี้ก็คือการฝึกอีกลักษณะก็คือการฝึกก็จะต้องจัดก็คือโปรแกรม HIIT นะ มันสามารถจัดได้ก็คือ1ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ1ครั้งต่อสัปดาห์ก่อนจะไปจัด2ครั้งต่อสัปดาห์ยังไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นฐานกล้ามเนื้อเขายังแข็งแรงไม่พอนะครับแต่มันต้องประเมินหลายปัจจัยนะครับว่าคุณไปฝึก HIIT ก็ไม่ได้บางคนก็อันตรายครับเสี่ยงต่อชีวิตอีกไม่ได้ครับมันต้องประเมินอะไรหลายอย่างนะครับ ผมก็เอาแนวทางมาให้ดูแบบคร่าวๆว่าเนี่ยครับหุ่น skinny fat นะครับ มัน ผมเป็นคนที่ว่าชอบถนัดมากหุ่นลักษณะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากเคสที่ว่าก็คือสำหรับผมก็คือจะยากก็คือเคสคนอ้วนจริงๆนะครับ เพราะว่าเคสคนอ้วนมากๆอ่ะมันจะต้องใช้เวลาในการลดไขมันเป็นปีๆนะครับผมบอกเลย คุณอาจจะไปเห็นแบบคุณเห็นไหมคลิปคนหนักร้อยกว่ากิโลอ่ะเขาก็คือเขาลดไขมันกันประมาณ3ปีนะครับ ไม่ใช่ว่า6เดือนไม่ใช่นะครับมันเป็นไปไม่ได้ ก็คือ3ปีครับประมาณ 2-3 ปีอัพอ่ะผมบอกเลย <laughs> ซึ่งหลายคนมันไม่ใช่นะครับคุณไปดู6เดือน1ปีมันเป็นไปไม่ได้คนหนัก100กว่ากิโลอ่ะผมบอกเลยว่ายิ่งคนไม่มีพื้นฐานด้วยยิ่งแล้วไปใหญ่นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าหุ่นลักษณะนี้ ผมช่ำชองมากๆครับผมบอกเลยว่าผมช่ำชองนักๆนะครับ กินสารอาหารให้ครบนะครับกินสารอาหารให้พออิ่มนะครับฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่อกหลักขาต่อครั้งต่อสัปดาห์ครับใส่โปรแกรม HIIT เข้าไปครับแค่นี้เองมันไม่ได้มีอะไรเลยครับ ซึ่งมีหลายคนครับที่เป็น skinny fat ในกลุ่มที่ส่งคลิปวิดีโอครับณปัจจุบันครับผมบอกเลยว่า ถ้าคุณนะครับก็คือ ถ้าคุณได้ train ส่วนตัวกับผม ถ้าคุณนะก็คืออนุญาตให้เอาคลิปวิดีโอลงได้ ผมบอกเลยว่า 3 เดือนผมเปลี่ยนแน่นอน ผมบอกเลยมีหลายคนนะครับ ผมบอกเลย 3 เดือนเปลี่ยนแน่นอนก็มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ ผมบอกเลยผมการันตีเลยว่า ยังไงก็เปลี่ยนถ้าฝึกกับผมนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะฝึกเองถามว่าได้ไหม มันก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันก็ได้ แต่ที่นี้ก็ ถ้ามันไม่มีเราไม่มีอะไรการันตีตัวเราเราไม่มีประสบการณ์อ่ะมันจะถึงเป้าหมายช้าหรือเร็วแค่นั้นนะครับ 6 เดือน 1 ปีหรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณก็คืออยากจะได้ 3 เดือน 4 เดือนแบบเนี้ย ผมบอกเลยผมจัดให้ได้ <laughs> คุณลักษณะนี้ผมช่ำชองมากๆครับมาเลยครับ